ครับครบครับ KIPOK วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire กันใน เออ อัปเดตใหม่ นั่นแหละ มีโหมดใหม่ๆเข้ามา ซึ่งโหมดหมาป่าครับ หมาป่าอะหมาป่าเดียวดายได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็รีบๆมาเล่นนะครับ มีมีเวลาจำกัดในการเล่นนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับ ก็จะมารีวิวกันเลยครับอีกอย่างรีแรงด้วย <laughs> ก็เสียใจวันนี้ไลฟ์ผมอ่ะ <laughs> ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า let's go ไปเจอกันในคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ก็นั่นแหละมาแล้ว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 เริ่มแล้วเราก็จะมาเล่นเป็นส่วนของซอง สองกระเป๋าเปล็ดละ มีของที่เขาให้มาก็มีตามนี้นะครับ แตกหนึ่งเซฟพิสัย ตายแล้วหรอตายแล้วหรอเฮ้ยตายแล้วหรอไม่เดียวสองสามเม็ดเองนะ อุ้ยอุ้ย ติด โอ้ไม่นะตายว่าไม่ติด ก็ตายเหมือนกันนะได้ได้เลยปืนกลน <laughs> ทายไทยผู้มีอำนาจคนนี้มากเกินไปแล้วนะ แตก กูนี่มันร้าย กูที่ทำไมร้ายจริงๆ ทำไมผมร้ายจังวะ โอ้โห ก็หาย เก่งอ่ะเก่งเก่งได้อ่านตัวนะกูกูกูก็อ่านนี่หว่าลืม กูก็อ่านไม่ใช่เหรอวะตัวเออลืมไปกูก็อ่านเหมือนกันนี่หว่าตัว เดี๋ยวหาตัวก่อนนะ อุ้ย มันรอยิงเลยนี่หว่า รอยิงเลยนี่หว่า เออโหมดนี้มันมีกระสุนจำกัดนะต้องซื้อเยอะหน่อย อ้าวโดนโดนนั่นน่ะ หัวหัว หนีก่อนหนีก่อน ขอเล่นสองนะท่านผู้ชม อุ๊ยเชี่ยโดนตัวเอง อีกแค่ตาเดียวผมก็จะชนะแล้วนะท่านผู้ชม ก็ให้ทำไงก็คนมันโหดครับ ให้ทำไงคนมันโหดอ่ะอืม คนมันเก่งคนมันหล่อเท่ โอ้ยเอ้ยกูนี่โง่ชิบหายเลย เจ็บผมมาเจ็บ เจ็บหนักด้วย โอ๊ยไม่ยิ้มไม่ล็อกเป้าให้ผมวะ มีก็มีอันนั้นด้วยว่าสกิน มีด้วยว่าสกิน อุ้ยโอ้โห ตาย <laughs> คือรอบนี้แพ้จริงเลยอันนี้อันนี้อันนี้ยอม เดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกรอบนึงเดี๋ยวมีอีกรอบนะครับเดี๋ยวโอเคไปเจอกันเลยอีกรอบนึงนะครับ ไปอีกตาหนึ่งไปรออีกตาหนึ่งเลย มาแล้วครับ กูไปอัดตัวเขาอ่ะ กูไปอัดตัวเขาอ่ะ อุ๊ย เกลียด YouTube อุ้ย โทษทีโดนนิดเดียวไม่ได้โดนเยอะ ไปขึ้นหัวเฉย ขึ้นหัวแบบงงๆอะครับ เปลี่ยนปืนเล่นบ้างดิสไนก็กันอะเล่นสไน ตูม วู้สไนชนะว่ะ มางั้นถ้าสไนชนะก็อ่ะเล่นยับๆเลย เห็นนะผมเห็นนะ ผมเห็นนะผมเห็นนะ อ่าคราวนี้ลองอ่อนให้เขาดีกว่าเออจะแค่ Desert ลูกผู้ชายเขาเรียกลูกผู้ชาย เออทิ้งส่วนทำแป้อะไรเนี่ย อ่ะเอาเกาะเอาด้วยอ่ะเอาเกาะเอาด้วยเออเออ
อะไรวะ กูบอกเลยมีคนรับฟรีไฟร์กู
มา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  อ้าวอ่อนเขาเรียกว่าอ่อนให้ผู้หญิง อ่อนให้ผู้หญิงซะหน่อย
ไหนวะผู้หญิง
<laughs> เนี่ย มามา Desert อย่างเดียวเยี่ยมเยี่ยมถ่ายคลิปอยู่ ทิ้งอันนี้ไปอ่ะ ทิ้งไป ทิ้งไปหมดเลย อืมอ่อนให้อ่อนให้อ่อนให้หน่อย
ไปให้หน่อย
มันต้องอ่อนให้หน่อยอะครับอืม
อืม
อ่อนให้ผู้หญิงหน่อยละกัน ก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายใจดำอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
ผมจะพยายามลอง Desert นัดเดียวแล้วกันนะอ่ะต้อง Desert นัดเดียว อืมยิงหมดเลยแล้วกัน ปู ปูปูราชปู ราชปู อ่ะเอาไงดีอ่ะลองให้เวลาหมดเลยแล้วกัน ต่อยให้ต่อยให้ต่อย ไม่เป็นไร ก็ออกให้หมดเลยวิ่งเล่นก่อนแล้วก็จะกว่าผมจะมา ต้องอ่อนให้ต้องอ่อนเขาต้องอ่อนให้เขาหน่อยอะนะ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าผู้ลูกผู้ชายตัวจริง อืม มันต้องทำอย่างเงี้ยแหละ อืม ก็ทำตามกับผมได้นะครับ อืม เดี๋ยวก็ จบคลิปก็ก็จะจบแล้วก็ อ่า ให้เขาชนะไปนะครับ เขาเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ให้เขาชนะไป วิ ไม่เอา อย่าฆ่าขอร้อง
เอ้า
ห้ามฆ่าตัวตายนะ
ทำไมอันนี้มันหลุดอ่ะ
ปล่อยปล่อยมัน ปล่อยไว้
เปล่า ไหน เปล่า
คนดีของสังคม ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ ก็นะครับ ก็คลิปก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผม แล้วก็จะพยายามลงคลิปให้มากกว่านี้ครับ ก็ บ๊ายบายครับ